สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง อี อี Channel ค่ะ วันนี้อีจะพาทุกคนมาทำน้ำพริกอ่องนะคะ นี่ค่ะ มีมะเขือเทศนะคะ พริกที่ตำเองตะกี้ค่ะ มีพริก กระเทียม หอมแดง แล้วมีกะปิชูรสค่ะ แล้วนี่ค่ะ หมูบดค่ะ ไปค่ะ เราไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นใส่น้ำมันลงไปค่ะ เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดแล้วก็ใส่พริกลงไปเลยนะคะ เอาละค่ะ ใส่พริกลงไปเจียวกับน้ำมันเลยค่ะ จะให้หอมเลยนะคะ สักพักนึง ใส่หมูบดลงไปเลยจ้า ค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ นี่รอจนมะเขือเทศสุกนะคะ รอมะเขือเทศสุกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ใกล้จะได้แล้วนะคะ รออีกสักพักเลยค่ะ สุกแล้วนะคะ อีจะใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้มาดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ น้ำพริกอ่องของอีทก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง อี อี Channel ด้วยนะคะ ฝากกดถูกใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ